เอกสารจีนหนานสื่อกล่าวถึงรัฐอิสระในทะเลใต้จำนวนหนึ่งที่ส่งทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักหลิวซ่งโดยสามารถแบ่งออกเป็นสองภูมิภาคคือรัฐที่คาบสมุทรมลายูเช่นรัฐผอตาสันนิษฐานว่าคือเปรักรัฐผอหวงสันนิษฐานว่าคือปะหังรัฐพันพันสันนิษฐานว่าคือสุราษฎร์ธานีและรัฐบริเวณหมู่เกาะอินโดนีเซียเช่นรัฐเหอดัวถัวรัฐเหอดัวตันรัฐตูพอตาสันนิษฐานว่าคือกะลิงคะชวาและรัฐก้านถั่วดีสันนิษฐานว่าคือปาเลมบังสุมาตราเหตุการณ์นี้สะท้อนว่าในคริสตศตวรรษที่สี่ฟูนันเสื่อมอำนาจและเริ่มสูญเสียการควบคุมคาบสมุทรมลายูในคริสตศตวรรษที่ห้าเกิดรัฐอิสระขึ้นขณะที่ฟูนันพยายามฟื้นฟูอำนาจขึ้นมาใหม่โดยรัฐทางฝั่งตะวันออกอย่างพันพันขึ้นมามีอิทธิพลแทนที่รัฐตุ้นซวิ่นที่อยู่ทางตะวันตกของคาบสมุทรมลายูบริเวณคอคอดกระอาจมาจากความต้องการสินค้าและทรัพยากรจำนวนมากของจีนพันพันจึงเป็นแหล่งรวมสินค้าหายากและเป็นเส้นทางสำคัญในการขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมอินเดียเข้าสู่ภูมิภาคอีกด้วย